เชิญท่านอื่นคุณวรินทร์ครับ
เรียนท่านประธานสภาครับผมวรินทร์เอกบุรินทร์ครับสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นเขต 4ผมขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ5 นาที ผมมีเรื่องประเด็นที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องหารือในสภาเพื่อให้เกิดเป็นบันทึกในรายงานการประชุมนะฮะไม่ว่าท่านผู้บริหารจะนำไปใช้หรือผมจะนำไปใช้เองก็เป็นจำเป็นที่จะต้อง อภิปรายในเวลานี้ ประเด็นคือเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการจราจรนะครับ วันนี้เราคงต้องพิจารณาแล้วแหละว่าคณะผู้บริหารมีความจำเป็นอย่างมากในการที่จะต้อง พิจารณาเรื่องของวาระความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยเป็นวาระของเมือง ทำไมผมจึงกล่าวว่าเป็นภาระของเมืองนะครับ ผมได้รับประเด็นปัญหาการร้องเรียนเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นจุดกลับรถสัญญาณไฟป้ายเตือนนะครับรวมกระทั่งถึง จุดเสี่ยงบางจุด รวมกระทั่งถึงการทาสีซีเต้นและทางม้าลาย ประเด็นลักษณะอย่างนี้เราควรจะต้อง มาคุยกันแล้วว่าเราจะแก้ไขปัญหา เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนี้ได้ยังไง นะครับประเด็นบางเรื่องที่เราคุยกันไปก็ประเด็นสภาแห่งนี้ก็ถูก ผลักภาระไปให้กับเทศกิจนะครับเพราะว่าดูแลเรื่องของการจราจรบ้างถนนบ้างขาวเหลืองบ้างขาวแดงบ้างนะครับแต่ เทศกิจเองมีอำนาจหน้าที่แค่จับปรับนะครับไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการออกแบบ โครงสร้างแล้วก็วินัยหรืออะไรก็ช่างที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยบนท้องถนน คนที่มีอำนาจกับเป็นคจร.ซึ่งดูแลเรื่องของ ความปลอดภัยบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นป้ายสัญญาณทางม้าลายการสีตาสีตีเส้น นะครับหลายๆอย่างรวมแม้กระทั่งถึงเรื่องของความสว่างบนถนน มิตรภาพที่ท่านสมาชิกหลายท่านก็ได้พูดเรื่องนี้ไป ทำไมผมจึงหยิบยกเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเป็นวาระทางด้านของเมือง เพราะลำพังแค่เทศบาลนครขอนแก่นอย่างเดียวเนี่ย โครงการลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราบางครั้งไม่สามารถทำได้ รวดเร็วทันใจหรืองบประมาณที่ตั้งไว้ไม่ได้เพียงพอ กับการที่จะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนตัวนี้ เทศบาลนครขอนแก่นไม่ได้อยู่เพียงโดดเดี่ยวในเทศบาลนครขอนแก่นแห่งนี้นะครับ เรายังมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของความปลอดภัยในท้องถนนซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานเหล่านั้นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เองหรือสสส.เองนะครับ กรณีอบจ.เนี่ยได้รับ งบประมาณนะครับเป็นรายรับจัดแบ่ง ในเรื่องจากภาษีล้อเลื่อนโดยตรง นะครับซึ่งจริงที่พื้นที่ในเขตเมืองของเราเนี่ยซ้อนทับกับทางอบจ.ด้วย แต่กรณีที่เทศบาลนครขอนแก่นมีความจำเป็นที่ต้องดูแลถนนสายหลักๆเช่นมิตรภาพมลิวันหรือเส้นอื่นๆที่เข้าไปอยู่ในเขตของเราเองเนี่ย ผมว่าเราควรจะต้องหารือนะครับกับจังหวัดและอบจ.หรือแม้กระทั่งหน่วยงานอื่นเช่นสสส.เองนะครับ มาดูแลในเรื่องของการทำเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ย ให้เป็นเรื่องจริงจังขึ้นมา วันนี้ไฟที่ไม่สว่างบนถนนมิตรภาพไฟที่ไม่สว่างบนจุดเสี่ยงเส้นจราจรที่ยังไม่ สมบูรณ์ ชัดบ้างหายบ้าง ไฟกระพริบสีเหลืองตามจุดเสี่ยงจุดกลับรถที่ยังไม่มี เรื่องเหล่านี้ต้องคุยกันเป็นวาระของเมืองแล้ว การแก้ปัญหาเราทำแบบไฟไม่ฟางไม่ได้ ไฟไหม้ที่หนึ่งก็ไปดับมันครั้งหนึ่งไฟไหม้อีก2ครั้งก็ไปดับมันอีก2ครั้ง วันนี้ระบบความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาประเด็นของเมือง ผมก็ไม่ได้ตามกระแสในเรื่องของทางม้าลายนะฮะเพราะผมเชื่อว่าต่อให้มีทางม้าลายที่สวยงามและที่ดีก็ไม่ทำให้ ความปลอดภัยบนท้องถนนเป็น 100% เพราะส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยความปลอดภัยบนท้องถนนเกิดขึ้นจาก2อย่างคือหนึ่งในเรื่องของกายภาพโครงสร้างพื้นฐาน อย่างที่บอกไปความสว่างสัญญาณไฟป้ายจราจรและการออกแบบ ส่วนที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของวินัยจราจรที่เป็นเรื่องของผู้ใช้ถนนเป็นเรื่องของคน เพราะฉะนั้น วันหนึ่งเราพัฒนาโครงการทางกายภาพ ทำทุกอย่างดีแต่เราไม่ได้ทำในเรื่องของวินัยของคนจราผู้ใช้รถใช้ถนนไปพร้อมกัน มันก็เหมือนตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง นะครับวันนี้ต้องคิดเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าตัดเรื่องของ อุบัติเหตุถ้าตัดในเรื่องของการเสียชีวิตที่เกิดจากโรคโควิดในช่วงนี้ออกไป ท่านจะเห็นได้ชัดทันทีเลยว่า อันดับหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนซึ่งทำให้เกิด อุบัติเหตุที่เกิดข้องกับชีวิตและความตายเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตว่าท่านอาจจะต้องใช้สิ่งที่ผมพูดในวันนี้เพื่อเข้าไปหารือ ในคจร.เพื่อคุยเรื่องนี้ ให้เป็นวาระของเมือง ไม่ใช่เป็นวาระของเทศบาลนครขอนแก่นเพียงหน่วยงานเดียว นะครับ เรื่องที่สองเรื่องของปัญหาสุนัขจรจัด วันนี้ สุนัขจรจัดเกิดขึ้นทั่วเมือง หลายคำร้องที่เกิดขึ้นในเรื่องของสุนัขจรจัดไม่ว่าจะเป็นจรจัดเองโดยธรรมชาติหรือการเลี้ยงสุนัขแล้วเลี้ยงเยอะมากเกินไปแล้วดูแลไม่ไหว แล้วพยายามจะผลักดัน สุนัขเหล่านี้ให้ออกมาเป็นสุนัขจรจัด เพราะไม่สามารถที่จะดูแลได้แล้ว เรามีสุนัขจรจัดในเขตเมืองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในสวนสาธารณะนะครับ ทั้งในชุมชน ในสวนสาธารณะ ในพื้นที่หลายพื้นที่รอบเมือง แล้วกรณีสุนัขจรจัด ไม่ใช่เฉพาะเทศบาลนครขอนแก่นที่มีปัญหาเรื่องนี้ เทศบาลรอบๆข้างเรา ศิลาบ้างเมืองเก่าบ้าง ก็มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ด้วยเช่นกัน คำถามต่อไปคือถ้าสุนัขมันเดินมาจากศิลาแล้วมันเดินเข้ามาในเขตเทศบาลนครแล้วมันกลับไปเดินเข้าไปในเขตศิลาอีก หรือเมืองเก่าอีกหรือบ้านเป็ดอีก มันจะเป็นภาระของใคร วันนี้ทุกคนกลับมองว่า ไม่ใช่ภาระของตัวเอง ทุกคนก็พยายามที่จะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตความรับผิดชอบตัวเองหรือไม่ใช่เป็นปัญหาที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบ แต่ เวลามันส่งผลที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนประชาชนได้รับความเสียหายได้รับบาดเจ็บ ได้รับความเดือดร้อนได้รับความเหตุรำคาญ จากเรื่องของกลิ่นก็ช่าง ความสกปรกก็ช่างหรือแม้แต่การกัดก็ช่างโรคพิษสุนัขบ้า หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมองว่าเป็นความรับผิดชอบของคนอื่นไปทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ วันนี้ปลุกสุนัขปัญหาจรจัดต้องคิดแล้วว่าเราจะจัดการยังไง นะครับ การไปจับของเทศบาลนครเราจับไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับมันมีจับได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็นอนเขตเราคืนนึงไปนอนเขตอื่นคืนนึง นะฮะ และอีกอย่างพื้นที่ของเราก็ไม่ได้ออกแบบมาเป็นศูนย์พักพิงเหมือนที่อื่นแต่เราใช้วิธีจับมาแล้วก็ดูแล นะครับอาจจะมีทำบันบ้างอาจจะมีก็มีการให้อาหารเพราะเป็นการดูแลนะ แต่กรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จะต้องไปเอาสุนัขจรจัดเหล่านี้มาก็มีข้อปัญหามากมายเช่น มันจรจัดจริงไหมหรือมันจรจัดแบบไม่จริง นะครับซึ่งมันทำให้ กระบวนการในการจัดการเนี่ยคลุมเครือสำหรับประชาชน บางครั้งเราได้ยินว่าการที่จะต้องให้ เอามาฝากเราหรือให้เราไปจัดการออกมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าอาหารค่าอะไรเกิดขึ้นเพราะงบประมาณของเราไม่ได้มีเพียงพอในเรื่องของการดูแลสุนัขจรจัด วันนี้ต้องคิดแล้วฮะว่าเราจะจัดการเรื่องอย่างนี้ยังไง ผมคงไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาไปเป็นวาระเมืองอีกวาระหนึ่งเพราะว่า เรื่องแบบนี้ผมว่าเราอ่ะ เป็นเทศบาลนครเราอาจจะพูดคุยกันกับเทศบาลโดยรอบได้ว่าเฮ้ยเราจะจัดการปัญหาสุนัขจรจัดนี่ร่วมกันแบบไหนใครมีพื้นที่ที่สามารถทำเป็นศูนย์พักพิงได้ ท่านก็ควรจะต้องขยับไปทำเรื่องของศูนย์พักพิงเนี่ย ได้แล้ว นะครับ ผมฝากไว้เป็นประเด็น2เรื่องเท่านี้แหละครับผมคิดว่าเพียงพอแล้วขอบคุณมากครับท่านประธานสภา